คนร้ายแทงสาวลานจอดรถห้างดังย่านพระราม2 ชิงเศษเหรียญในกระเป๋าอย่างที่บอก
อืม
คือ ไปฟิตเนสเป็นผู้หญิงคนเดียวมาลานจอดรถจะมาขับรถมีรถขวางอยู่3
ค่ะ
คันทำทีจะต้องเข็น ปรากฏทำเดินเข้ามา ล็อกคอ แทงเลย
ค่ะ
โดนเข้าที่แขน
แล้วก็พยายามจะ
แล้วก็บอกว่ายังไงอย่าร้อง
แล้วก็บังคับให้ไปที่รถถามว่ารถอยู่ไหนไปขึ้นรถ แต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยนี่วงจรปิดค่ะ
นี่ โอ้ยได้วงจรปิดหมดแล้ว ท่านผู้ชมไอ้นี่มันน่ากลัวจริงๆพี่เป็นผู้ชายพี่ยังกลัวเลย
ใช่น่ากลัวมากไว้อ่านข่าวนี้ เรานึกถึงตัวเองเลยนะคะเนี่ยค่ะเนี่ย แทงที่แขนแล้วพยายามถามว่ารถอยู่ไหนไปขึ้นรถ แต่ปรากฏผู้เสียหายคือสติดีมากคือชี้ไปมั่วๆค่ะทั้งที่รถเธออยู่ตรงนั้นแหละ นั่นนะคะแล้วหลังจากนั้นเหมือนกับมีรถจะเข้ามาจอดตรงนี้พอดีแล้วก็มีอีกคนนึงที่เหมือนกับเดินขึ้นมาทางบันไดหนีไฟนี่มีรถเริ่มมานี่เนี่ยค่ะรถเลี้ยวเข้ามาพอดี
นี่
เนี่ยค่ะ คนร้ายก็เลยรีบหนีด้วยการล้วงเอากระเป๋าของเธอเนี่ยค่ะ
เป็นกระเป๋าใส่เศษเหรียญ
ซึ่งในนั้นน่ะมันเป็นกระเป๋าใส่เศษเหรียญมีเงินประมาณ150แล้วก็มีบัตรเครดิตอยู่อีกใบหนึ่ง
ไม่น่าจะถึงด้วยพี่ว่านะ
ค่ะ
บัตรเครดิตซึ่งมันไม่ได้ใช้แล้ว
ค่ะ
นี่ดูเถอะมันน่ากลัวไหมแต่ต้องชมตำรวจท่าข้ามเวลาทำดีงี้ผมต้องรีบชมเลย
จับได้แล้วค่ะเขาคือนายนิกรอายุแค่27ปีค่ะอ้างว่าอารมณ์ชั่ววูบเพิ่งทำครั้งแรกอยากได้เงินไปใช้อ้างว่าไม่ได้เสพยา คือตำรวจท่าข้ามเนี่ยร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบบกน.9 ดูวงจรปิดนะคะไล่มาเลยก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุเห็นเลยนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แล้ว
มาจากซอยสแกงาม14แล้วมาลงหลังตลาดจากนั้นเดินเท้าขึ้นสะพานลอยข้ามฝั่งมาป้ายรถเมล์หน้าห้างบิ๊กซีพระราม2แล้วก็นั่งรถเมล์สาย140มาลงที่หน้าห้างแห่งนี้จากนั้นก็เดินเข้ามาในห้างเพื่อก่อเหตุเสร็จแล้วก็วิ่งออกจากห้างพอก่อเหตุเสร็จอะค่ะขึ้นแท็กซี่หนีไปทางถนนพระราม2ก็เนี่ยไล่วงจรปิดจนกระทั่งรู้ว่าอาศัยอยู่ในห้องเช่าที่ซอยสแกงาม 14ตอนที่ตำรวจไปคือนั่งอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
รวบเลย นี่
ค้นเกาะของกลางชุดเสื้อผ้า
ชุดที่ใส่เนี่ย
ที่เขาใส่นั่นแหละ
มีเสียงไหม
ตอนนั้นผมว่าผมไม่ทำแล้วนะพี่
แล้วทำไมไปทำกับคนฟิตเนสรู้เขามีตังค์อ่ะ
ครับมัน
แล้วถึงขนาดต้องแทงเขาเลยเหรอ
ไม่พี่ไม่มันผมไม่ได้แทงจริงพี่ผมคือตอนนั้นนะพี่ผมแค่จะแบบว่าจะทำท่าเฉยพี่แต่ว่ามันผมทำครั้งแรกไงพี่มันก็เลยเผลอๆไปโด
เฮ้ยมีการเตรียมตัวไปอย่างดีเลยนี่หว่า
นแขน ครับผม
ใส่เสื้อถอดเสื้อ
แล้วอยู่แถวนี้มานานยัง
นานแล้วพี่
นานแล้ว
โทรศัพท์อยู่ไหน
โทรศัพท์อยู่ในถุง
โอเค
เดี๋ยวให้
ขึ้นโรงพักออกโรงพัก แล้วรถนี่ไม่ต้องเอาไปนะเอารถ ผู้ชาย เอาตัวเอง
รถเดี๋ยวเอาไว้พี่ชาย ก็คือรับสารภาพนะ
นะ
ว่าทำจริงนะ
โอเคนะ
ทำไปเพราะว่า
คือผมอารมณ์ชั่ววูบพี่
อารมณ์ชั่ววูบใช่ไหม
ครับผม
แล้วทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งนี้ครั้งเดียวพี่ผมสาบานได้พี่ชัวร์พี่ชัวร์พี่
ชัวร์เปล่าชัวร์เปล่า อย่าโกหกกันนะ
ลองค้นหาดูได้พี่
แล้วได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่
ไม่ถึง100พี่ จริงๆพี่
แล้วเลี้ยงอื่นได้อีกไหม
ไม่มีแล้วพี่
บัตรของเขา
บัตร ATM ใช่พี่
บัตร ATM
ไว้ไหน
บัตรเครดิตเขาอยู่ไหน
บัตร ATM ผมไอ ตอนนั้นผมโยนทิ้งข้างทางครับพี่
โอเคแต่เขายัด
อยู่ที่ข้างทาง โอเคนะ
ก็ใน
โอเคนะ
กระเป๋าก็มีไม่ถึง100พี่
โอเค
ก็คือรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ
เออ
โอ้โหโคตรใกล้ตัวเลยพี่ต้องใช้คำว่าอย่างนี้
ใช่ใช่แล้วมันคือทุ่มครึ่งมันไม่ใช่เวลาแบบดึกดื่นแล้วไม่ใช่ที่เปลี่ยว
นี่เคราะห์ดีที่มีรถขึ้นมา
ใช่แล้วมาจอดตรงนั้นพอดีใช่ค่ะแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นบันไดหนีไฟมา
แล้วมีคนเดิน ถ้าไม่มีรถมา
ถูก
อย่าลืมมันเข้ามาถึงมันไม่ได้บอกส่งเงินมาส่งกระเป๋ามาไม่พูด
ไม่พูดคือล็อกคอแล้วก็แทงก่อนแล้วค่อยพูดค่ะ
เนี่ยโชคดีจริงๆ
นั่นแหละแล้วคนในรถคันนั้นนะคะพอคนร้ายหนีไปก็คือมาช่วยผู้หญิงคนนี้เอาไปโรงพยาบาลนะคะ
โอ้ย นี่
เย็บต้องเย็บเลยอ่ะ
อีกรายหนึ่งอันนี้ร้องเรียนมาแท็กมาหาพี่เนี่ย คือมันเกิดเหตุกันประมาณ 5 ทุ่มครึ่งน้องไบร์ท
ใช่ค่ะที่แถวแถวหนองจอกค่ะ
นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มาอยู่ดีๆ
อยู่ดีๆคือนั่งจากแยกสุวินทวงศ์มุ่งหน้าแยกอยู่วิทยากลุ่มมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่น3คันมากัน6คนเหมือนกับขี่ไล่ตามผู้เสียหายพอมาถึงปากซอยอยู่วิทยาตรงตัดถนนสังขสันติสุขอะค่ะเอาปืนยิงใส่เลย2นัด โดยไม่มีที่มาที่ไปอันนี้ผู้เสียหายเขาบอกนะคะมันเจาะเข้าไปตรงท้ายทอยค่ะกระสุนได้รับบาดเจ็บแล้วคนก่อเหตุก็คือหนีไป เนี่ยค่ะ คือใส่หมวกกันน็อกอยู่นะคะคนเจ็บอ่ะมันเลยเหมือนทำให้ความเร็วของกระสุนลดลงกระสุนมันก็เลยไม่ได้เจาะเข้าไปในกะโหลกแต่มันคาอยู่ตรงนี้
น้อง มันไปค้าง โอ้ตาย
คือมันผ่านไอ้หมวกกันน็อกมาก่อนถ้าไม่งั้นก็คือเจาะเข้าข้างในอะค่ะ
หมวกกันน็อก อุ้ย